อยากรู้จักอาชีพดี อยากมีอาชีพเด็ด
อยากระเหตุจากชีวิตมนุษย์เงินเดือนมาเลยค่ะ ตามเรามาที่นี่ Follow me SME
Follow me SME สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเจอกับเราทั้งสองคนในเวลาดีๆ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ฮะแน่นอนครับถึงเวลาของรายการ
ค่ะ
Follow me SME ครับ
Follow me SME ค่ะ ซึ่งเป็นรายการที่คุณผู้ชมสามารถนำอาชีพของเรานะคะที่นำเสนอไปต่อยอดและสร้างอาชีพสร้างเม็ดเงินได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวค่ะ
ครับเพิ่งจะผ่านกันไปเนาะกับเทศกาล
ค่ะ ตรุษจีน
ตรุษจีนนะฮะก็หลังตรุษจีนก็เข้ามาเลยกับเรื่องของวาเลนไทน์
วาเลนไทน์
วันแห่งความรักนั่นเองนะครั่บแน่นอนครับพอพูดถึงวันแห่งความรักหลายคนอาจจะนึกถึงคืนวันอันหอมหวานสมัยเด็กนะที่มาแล้วจะมีสติ๊กเกอร์รูปหัวใจติดเสื้อมาเลยบางคนมีช็อกโกแลตนะ
ใช ค่ะ แปะเสื้อ <laughs> ใช่
บางคนมีดอกกุหลาบ
ใช่ค่ะ
มาบอกรักอะไรกันประมาณนั้นเป็นไงบ้างครับ
อืม วันนี้ วันนี้มีเค้กค่ะ
อืม อืม
ใช้บอกรักได้ด้วย
อืม
ใช้ได้ตามเทศกาลต่างๆด้วย โดยเฉพาะวาเลนไทน์นี่เขาก็จะมีเป็นรูปหัวใจสีชมพูน่ารักน่ารักนะคะ
ครับ
สามารถให้แฟนกุ๊กกิ๊ก puppy love ได้ด้วยนะคะ
อ๋อกำลังจะบอกว่าวันนี้ธุรกิจที่เราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักนั่นคือธุรกิจที่ทำเค้ก
ใช
แล้วเหมาะกับทุกเทศกาลเลยไม่ว่าจะเป็น่ตรุษจีนปีใหม่สงกรานต์กินเค้กหรือเปล่าอาจจะมีบ้างแต่ที่แน่ๆวาเลนไทน์ที่กำลังจะมาถึงนี้สั่งเค้กเป็นรูปหัวใจเป็นความรักได้เลยเหมือนกัน
่ ใช อืม สงกรานต์ อ่า ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นการ
สีสันหน้าตาน่าทานด้วย
ครับเรียกว่าเป็นการต่อยอดทางธุรกิจที่อาศัยของหน้าของเทศกาล
ค่ะ อืม
มาเพิ่มยอดขายเอาละครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยู่ทางบ้าน
อืม
นะฮะแล้วก็กำลังคิดจะเริ่มทำธุรกิจวันนี้ครับเรามีธุรกิจประเภทของเค้กและเบเกอรี่
ใช่ค่ะ
นำมาฝากกันจะทำยากทำง่ายยังไงแล้วคุณผู้ชมเองดูแล้วจะได้สาระนำไปใช้เองได้หรือไม่นะฮะต้องติดตามของเราตลอด1ชั่วโมงต่อจากนี้ไปครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะช่วงนี้เราก็มาดูกันดีกว่าว่าหน้าร้านของเขานะคะร้านขนมเค้กบ้านคุณมนค่ะ
ครับ
เจ้าของร้านเนี่ยเขาชอบไก่ เป็นร้านขนมเค้กที่มีแต่ไก่เต็มไปหมดเลยเข้าไปนึกว่าร้าน
ชอบไก่น่าจะขายต้มยำหรือเปล่า
เออใช่ คุณแม่เขาเกิดปีไก่ค่ะ
อ๋อปีระกา
ใช่ นอกจากเค้กแล้วเขาก็มีกาแฟด้วยนะคะ
นะฮะ
แต่ตัวเค้กเนี่ยที่เขาเด่นๆในร้านเนี่ยเป็นเค้กมะพร้าวเผา
ครับ อันนี้ไปยังไม่สนใจธุรกิจสนใจรสชาติก่อนเดินชิมก่อนใช่ไหม
แน่นอนเลย ธุรกิจเดี๋ยวค่อยว่ากันเราต้องชิมก่อนทางของเรา
<laughs> อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยครับ
อันนี้น่าจะเป็นเค้กกาแฟนะคะ
ครับอ๋อไปก็มีเค้กหลากหลายแหละใช่ไหมฮะ
มีเค้กหลากหลายเขาทำเองทุกๆชิ้นเลย สีสันหน้าตาน่าทานแล้วก็ทำออกมารูปแบบเนี่ย อ่า พอดีคำ
อ่าฮะ
ทำให้ราคาเนี่ยมันไม่ต้องสูงมากแล้วกินกินหมดไม่เหลืออืม
อืม ออกก็เรียกได้ว่าทำราคามาให้เหมาะสมกับท้องตลาดด้วย
ใช่
โดยคุณภาพก็มีด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ธุรกิจ
ใช่ค่ะ อืม
SME ส่วนใหญ่ก็ต้องยึดถือไว้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรสชาติและคุณภาพที่สำคัญราคาทำให้สอดคล้องกันใน3จุดนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ อืม อืมแล้วแม่ค้าพ่อค้าในการขายของเขาน่ารักมากเลยบริการดีแล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ดี
อ๋อ ครับ
ทำให้คนที่เขามาซื้อแล้วเนี่ยอยากจะกลับมาซื้ออีกทั้งด้วยว่า
อืม
ไม่ว่าจะเค้กอร่อยหรือว่าการบริการของเขาเองด้วยอะค่ะอืม
อืมครับมองดูเค้กก็จะเห็นว่าโอ้มีเค้กมีลักษณะแตกต่างนะมีขนาดแตกต่างกันไป
ค่ะ อืม
ความคิดผมคือเค้กต้องเป็นก้อนกลมๆครีมหนาๆเลยตัดปาดตัดปาดเดี๋ยวนี้มันมีหลายอย่างเนาะเค้กนะ
ใช่ อืม อืม มีหลายอย่างทำให้เป็นรูปแบบกลมๆเล็กๆนะคะแบบทำมาเหมือนขนาดปอนด์แต่ว่าเป็นขนาดแบบพอดีหนึ่งมื้อ
ครับ อืม อื
แล้วก็มีแบบเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมชิ้นสามเหลี่ยมแล้วก็มีที่เขาเรียกว่ามาการูนด้วยเขาก็ทำเองอืม
ม ครับ โอ้โหก็มันต้องจำเป็นต้องเรียนนะของพวกนี้นะ
อืม ใช่ค่ะ
อืม
เขาก็ที่ร้านเนี่ยชิมเค้กแล้วอร่อยอยากทำให้แฟนทานอะไรอย่างเงี้ยนะมาเรียนกับเขาเขาก็สอนนะคะ
อ๋อ โอ้ยเรียนปุ๊บทำได้เลย
อืม ก็เรียนปุ๊บทำได้เลยถามว่าวันนั้นที่ทำเสร็จเนี่ยเขาให้กลับไปด้วยนะ
อ๋อ
เออเอาไปชิมเอาให้แฟนชิมดูว่าเป็นยังไงบ้างอืม
อันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะทำเค้ก
ใช่ค่ะ
<laughs> ไปปรึกษาที่นี่ได้
อืม
โอเคละในช่วงนี้เดี๋ยวเราคงพักเรื่องนี้กันไว้ก่อน
ค่ะ อืม
เชื่อเลยว่าคุณติติอาจจะต้องพาคุณมนคนนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มาที่รายการของเรามาให้เราได้
แน่นอน
เจาะลึกกันว่าทำธุรกิจยังไงมี
อืม ใช่ค่ะ
role model ยังไงแล้วก็สำหรับคนอื่นที่อยากทำแบบนี้บ้างทำยากทำง่ายยังไงวันนี้แน่นอน
อืม ค่ะ นี่เลยคุณมนให้คำแนะนำได้แน่นอนนะคะสำหรับช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวค่ะ
ครับ ครับ